มีนักรบบนโลกไซเบอร์อีกมากมาย นะครับ ถ้าวันนี้ทุกคนขึ้นเวทีหมดแม่งตีหนึ่งก็ไม่จบ นะ งั้นวันนี้เราแค่ เป็นการประเดิมดูว่ามีผู้คนเอาด้วย มากน้อยขนาดไหนเราไม่ได้เร่งเร้าอะไรมากมายผมไม่เคยเร่งเร้าเนี่ยไหมผมบอกใครอยากไปก็ไปใครไม่อยากไปก็ไม่ต้องไปใช่ไหมงั้นเราก็ต้องดูนี่ประชาชนเนี่ยเอายังไงกันแน่ใช่ไหมครับในใจประชาชนคิดอะไรกันอยู่ผมไม่บังคับใครอยู่แล้วเพราะว่ามันคือหน้าที่ของพวกคุณทุกคนอยู่แล้วผมจะไปไม่ไปก็แล้วแต่ภารกิจ แล้วแต่สิ่งที่ได้รับมอบหมายมาวันไหนต้องไปวันไหนต้องขึ้นไหนต้อง PR ใช่ไหมครับวันนี้เด็กๆเขาขาดประสบการณ์เด็กๆวันนี้กำลังเสียกระบวนเพราะว่าเล่นในเกมที่แพ้เด็กๆจะไม่ได้รับการประกันตัวผู้ใหญ่วันนี้รวมตัวเพราะทนไม่ไหวแล้วมึงรังแกเด็กการพูดความจริงกลายเป็นสิ่งผิดได้ไงประเทศนี้ประยุทธ์ยึดอำนาจมาสภากลายเป็นโจ๊กวันนี้เนี่ยสสพลังประชารัฐเล่นปาหีเสนอแก้รัฐธรรมนูญ ถุยไอ้เหี้ย ถ้าจะแก้มันแก้ต้องนานแล้วมึงไม่ดึงมาจนขนาดนี้แล้วใช่ไหม วันนี้เกมในสภามึงเขียนกติกาให้ประชาชนจะทำเหี้ยอะไรก็ต้องทำประชามติแต่ทหารจะทำเหี้ยอะไรไม่ต้องทำประชามติ ไม่ต้องขออนุญาตประชาชนเสียด้วยซ้ำใช่ไหมทหารจะทำเหี้ยอะไรมันเคยถามประชาชนไหมล่ะอยากทำอะไรก็ทำใช่ไหม7 ปีผมว่ามันเกินพอแล้วสำหรับนายประยุทธ์ไปได้แล้วกูไม่เอาแล้ววันนี้ไม่ใช่แดงไม่ใช่เหลืองแต่คือคนไทยที่ไม่เอาประยุทธ์เราใช้ชื่อว่า คนไทยไม่ทนจะมาแดงมาเหลืองอะไรกันอีกเด็กๆเขา สู้มาจนขนาดนี้แล้วเด็กๆวันนี้หลายคนอดอาหารประท้วงแล้วยังไม่รู้เลยจะได้ประกันเมื่อไหร่มีใครเคยสนใจบ้างเด็กๆเขาสู้แล้วรวยหรือเปล่าใครบอกสู้แล้วรวยฮะสู้แล้วติดคุกก็เป็นแถวนี่ ใช่ไหมมีใครสนใจบ้างไอ้ลุงมันอดอาหารไปกี่วันแล้วจนผู้ใหญ่ทนไม่ไหวรู้สึกละอายที่ปล่อยให้เด็กสู้ตามยถากรรมแต่การจะไปโหนเด็กมันก็ไม่ใช่เรื่องใช่ไหมครับทำไมนะครับไม่แยกกันเดินรวมกันตีนะครับโตโต้200กว่าล้านพ่อไงสัตว์ ไอ้ยิบหาย มันจะไปเอาเงินที่ไหนมา200กว่าล้านไปเอาหลักฐานมาโชว์ดิ เลอะเทอะนะครับนะวันนี้นะครับคุณจะออกไม่ออกเรื่องคุณมันไม่เกี่ยวกับผมหรอกผม ไม่สนใจแล้วนาทีนี้นะครับคุณดูพม่าเนี่ยไม่เห็นก็มีต้องไทยมานั่ง ชักชวนใครเขาออกกันพร้อมใจมีแต่ไอ้ไทยกระจอกบางคนนะอยากเห็นประเทศนี้เปลี่ยนแปลงแต่นอนเกาไข่อยู่บ้านไอ้ชิบหายนะไปเลอะเทอะที่อื่นแล้วก็มีอยู่แค่ว่ามึงจะเอาประยุทธ์ไว้แล้วมึงจะให้ประยุทธ์ไปแค่นั้นพอนะเด็กๆเขายังกล้าเสียสละแต่ผู้ใหญ่ดีแต่ปากอะไรคนนะวันนี้ก็เห็นอยู่นะการเปิดประเด็นขึ้นมาวันนี้นะก็เห็นแล้วว่ามีข้อไหนที่เถียงได้บ้างมันเถียงไม่ได้สักข้อครับแต่ยึดอำนาจมา ไม่เคยขอถามประชาชนเลยแต่พอประชาชนจะแก้รัฐธรรมนูญจะมาต้องทำประชามติไอ้ชิบหายสร้างเรื่องวุ่นวายนั่นที่มันไม่เคยมีกติกาพวกนี้มึงก็เขียนขึ้นมาตั้งสวขึ้นมาเลือกตัวเองสารพัดความสารเลวอ่ะใช่ไหมและคนสารเลวแบบนี้มันเป็นผู้นำไม่ได้โกหกตอแหลปิ้นป้อนเป็นผู้นำได้ไง นั้นใครอยากเห็นมันอยู่ก็นอนอยู่บ้านแล้วกันแต่ผมไม่อยากเห็นมันอยู่แค่นั้นเองนี่จะมีไอ้พรบข่าวสารเหี้ยอะไรมาตอนนี้พูดเหี้ยอะไรก็ผิดหมดกระทบความสัมพันธ์ระหว่างประเทศก็ไม่ได้พูดความลับราชการก็ไม่ได้พูดพาดพิงทหารก็ไม่ได้พูดเหี้ยอะไรก็ไม่ได้หมดก็ไม่ต้องพูดเหี้ยอะไรเลยใช่ไหม วันนี้นะการออกไปของประชาชนไม่ได้ มีคดีความเลยเลยครับ ไอ้คนที่เสี่ยงคือคนที่ขึ้นเวทีนะครับคนพวกนี้นะต้องมั่นใจว่าขึ้นเวทีมันก็โดนคดีแน่นอนเห็นไหมแต่คนที่ไปร่วม คุณเป็นใครเขาก็ไม่รู้จัก ก็ไปยืนฟังเขาพูด ก็ฟังไปถึงเวลาก็กลับเขาให้ตบมือก็ตบมือนะครับแต่ถ้ามีเสียงตบมือสักล้านคนก็หึมเปลี่ยนแปลงแน่นอนใช่ไหมแต่ถ้ามานั่งเชียร์อยู่บนที่บ้านจะไปได้เหี้ยอะไรขึ้นมา แกนนำผลัดเปลี่ยนขึ้นโรงเรียนถูกจับไปเรื่อยๆเรื่อยๆท้ายสุดก็หมดฉะนั้นวันนี้มันต้องความพร้อมเพรียงเพื่อเผด็จศึกจะมานั่งรอคนนั้นรอคนนี้รอไม่ได้แล้วครับเด็กมันจะอดข้าวตายก่อนใครจะมาใครไม่มาก็เรื่องของเขาเลยครับผมว่าขนาดนี้มันก็เกินพอแล้วจะมานะคนบางคนไม่มาก็เรื่องของเขาปัญหามันไม่อยู่ว่าจะมีใครมาไม่มีใครมาอยู่ที่ประชาชนเอาด้วยไม่เอาด้วยผมว่ายืนบนเวทีแค่พี่เวลากับคุณจตุพรสองคนนี้แม่งก็พูดได้เคลียร์เกือบทุกเรื่องอยู่แล้วใช่ไหมครับแต่ว่าเราจะรู้ได้ไงว่าจะใช้เวลากี่วันใช้เวลากี่วันใครจะรู้มั่ง ผมอยากแชร์นะแต่ก็สลิมเยอะกลัวกระทบกับงานก็อย่าแชร์ดิ ถ้ากลัวก็จะไปแชร์ทำไมก็ไม่ต้องพิมพ์บอกหรอกครับไม่ว่ากันอยู่แล้วนะครับผมไม่คบสลิมแค่นั้นพอ คุณจตุพรนี่เขาคดีจะท่วมตัวมาแล้วเขาบอกเขาไม่มีเรื่องกลัวแล้วนะทีนี้แต่คนบางคนเขาก็บอกไม่จำเป็นก็ไม่จำเป็นต้องเอาคดีมาเพิ่มใช่ไหมเราต้องสู้อย่างมียุทธวิธีไอ้กองเชียร์มันก็เชียร์ทุกคนติดคุกให้หมดมีคดีแม่งให้หมดแต่ถึงเวลาพอขึ้นเขาติดคดีหมดมึงก็ไม่ขึ้นเวทีใช่ไหมแล้วจะเชียร์ทำส้นตีนอะไรอย่างนั้นนะปล่อยมาทีละน้อยๆก็ได้นี่ไม่จำเป็นต้องออกมาดาหน้าทีเดียวหมดให้ติดคดีทีเดียวพร้อมหมดถึงเวลาไม่เห็นนะครับ ประกันตัวเสร็จก็มาอายัดตัวต่อฮะวันนี้มีหลายคนก็ ถึงเวลาแล้วตอนนี้จะเป็นการต่อสู้ครั้งสุดท้ายก็ไม่รู้ละผมไม่รู้แล้วครับว่าวันนี้แต่รู้เนี่ยว่าเป็นการรวมตัวของคนที่เคยผ่านเรื่องราวคนที่เคยมีส่วนนะครับในเหตุการณ์สำคัญของประเทศนี้วันนี้ถึงเวลาที่ทุกคนต้องมาร่วมกันรับผิดชอบนะครับจะปล่อยเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆใช่ไหมแล้ววันนี้บอกแล้วไงว่าเป้าหมายชัดเจนคือไม่เอาตู่คือไม่เอาตู่มันอยู่เป็นเรื่องว่าเอาตู่ไม่เอาตู่ก่อนถ้าเอาตู่ก็นอนเกาไข่ต่อไป ใครไม่เอาตู่ก็มาลุยแค่นี้จบ ไม่ต้องมาข้ออ้างเงื่อนไขเยอะรำคาญ นะต้องคนนั้นออกมาคนนี้ออกมาผมนึงจะไปแล้วแต่คุณแล้วกันนะ สรุปเอาตู่ไม่เอาตู่แค่นี้พอถ้าไม่เอาตู่ ก็ออกมาช่วยกันไล่จะรอทำส้นตีนอะไรนะต้องรอคนนั้นมาก่อนคนนี้มาก่อนกูถึงสรุปมึงจะเอาตู่ไม่เอาตู่ แค่นั้นแหละมึงจะเอาตู่ไม่เอาตู่ไม่เอาตู่ก็ออกมาถ้าเอาตู่ก็นอนอยู่บ้านกันเอง